สวัสดีค่ะ วันนี้ให้มาดูแมวดำนะคะ แมวดำของพี่หนึ่งนะคะ ดูสิคะ เจ้านับตังนะคะ ตัวนี้อยู่ที่คอนโดเมื่อก่อนนี้นะคะ ดูสิตัวเบ้อเร่อเลยตอนเนี้ยดูสินะคะ แมวอะไรไม่รู้ ขาก็ดำดูสินะคะ ข้างล่างก็ดำนะคะนี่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 ฝ่าเท้าก็ดำนะคะ ปากก็ยังดำอีกเนี่ย ปากดำปากดำดูสิค่ะ ฟันก็ดำนะ ฟันออกสีดำๆนะคะดำทั้งตัว ดำทั้งตัวเลย หางก็ดำไม่มีสีอื่นแซมเลยนะคะ ฝ่าเท้าดำทุกฝ่าเท้าด้วยนะเนี่ยนะคะ ฝ่าเท้าดำไม่มีสีอื่นแซมเลยดูสินะคะ โอ้ยแมวดำมีลีตัวนี้ แมวดำนะคะ แมวพี่หนึ่งนะคะ น่ารักมากนะคะ เจ้านับตัง โตเบอเริ่มเลย ตัวเบ้อเร่อเลยดูสิโอ้ยนับตัง นับตัง อ้วนไอ้อ้วนนะ ดูสิคะดูนะคะ นอนโอ้ยนอนนะคะ ไม่มีสีอื่นแซมเลยเนาะนะคะ ก็มีจะสีเขาก็เรียกว่าอะไรสีดอกเราหรือเปล่าแซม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 มานะคะ เนี่ยนะคะ นางก็โตเป็นหนุ่มแล้วเริ่มแก่แล้วนะคะ ปีนี้ก็แก่แล้วกี่ปีแล้วเนี่ยนะคะ5 ปีแล้วแมวตัวนี้นะคะ5 ปีแล้วนะคะ ดูนอนกระดิกหางนะคะ เมื่อก่อนไม่ให้จับนะ เมื่อก่อนตอนที่อยู่คอนโดไม่ให้จับนะคะ ดูสิตัวดำปีเลยนะคะ ตัวดำปีเลย ไข่ก็ดำ <laughs> นะ ไม่มีสีอื่นแซมเลยนะคะ ไม่มีถุงเท้าเลย ตัวดำมากนะคะ แมว อ่ะพริกอ่ะพริกอ่ะพริกอ่ะตึม นะคะพริกดูดูดูทำนับตังนับตัง อ่ะแมวครับแมวแมวอะไรว่าดำมากเลยดูนะคะ ขอบปากก็ดำนะ ไม่มีสีอื่นแซมจริง ๆ นะคะ แมวตัวนี้นะคะ เป็นขวัญใจของพี่หนึ่งเลยนะคะ นะโอ้โห ปักมืด ปักมืด ไอ้อ้วนไอ้อ้วนแมวมืดนะนะคะ นะคะ แมวพี่หนึ่งก็มีหลายตัวนะคะ มีหลายตัวเลยนะคะอันนี้ก็เจ้านับตังนะคะ อันนี้นับตังนะคะ แมวที่น่ารักของพี่หนึ่งนะคะฝ่าเท้ากระดำค่ะพี่น้องเอ้ยดูสินะคะ ตัวฝ่าเท้ากระดำ นะคะดำมากหางยาวเนี่ยหางยาวมากนะคะ หางยาวมากนะคะ แมวตัวนี้ เพิ่นนอนนะคะเพิ่นนอนนะคะเพิ่นสิได้เที่ยวกลางคืนอีกแล้วนะคะเพิ่นนอนหลับ นะเอ้ยนับตัง นับตัง นับตัง นับตังรำคาญแม่ไหมไปเถอะกลับไปเถอะกลับไปเถอะรำคาญไหนดูตาสินะคะ ตาเป็นสีทองนะคะ นั่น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 ไม่ให้ดูไม่ให้ดู ตาเป็นสีทองนะ นะไหนดูสิ ตาเป็นสีทองนะคะนับตังตาจะเป็นสีทองนะ นะคะ ดูสิคะนอนตัวใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะคะ กินก็เก่งนอนก็เก่ง นะแต่ชอบเที่ยวชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ เป็นแมวเจ้าชู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยเบิ่งมันเห็ดเบิ่งมันเห็ดนับตัง นะกระดิกหางนะคะ เวลาเรียกชื่อเขาก็จะกระดิกหาง อูลูอูลูหน้าตาเขานะคะอ้วนมากนะ นู่นนู่นนู่นนอนละนอนละเลีย ดูสิก็เลียตัวเองนะคะ เจ้านับตัง อ่ะนับตัง นับตัง นะ อ่ะอ่ะอ่ะเลียเจ้าของเลียเจ้าของนะคะ แมวอะไรไม่รู้ดำทั้งตัวไม่มีสีอื่นแซมเลยนะคะ เมื่อก่อนจะมีสีดอกเลาๆแซมตอนนี้หายหมดแล้วนะคะ สีดอกเลาหายหมดแล้ว ก็เหลือจะตัวนี้นะคะจะนับตัง นะคะมีโชค มีเงิน น้ำเงิน นะคะ ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่มาคู่กันเนาะนะคะ สองตัวนี้ก็5 ปีนะคะ5 ปี6 ปีแล้วนะคะ แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว นะ